ລົດມາແລ້ວ ຈະຂຶ້ນລົດແລ້ວເດີ.
ຕອนนี้สิพาพี่น้องไปเลาะงานพระสมุทรเจดีย์เด้อจ้าพี่น้อง มาเด้อ ผู้ใดอยากมาก็ตามสาวน้อยมาเด้อพี่น้อง ระหว่างทางเนาะ สาวน้อยก็สิถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ตามทางเนาะ ไป เฮาไปเบิ่งกันเลย พร้อมกันเลยจ้า ตอนนี้เฮาก็อยู่กับช่องน้อยสาวลาวพาเลาะตามสไตล์อินดี้เนาะพี่น้องเนาะ ไผเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวน้อยแหน่เด้อจ้า
ລົດຕິດພີ່ນ້ອງ ລົດຕິດ ໄດ້ລົງຍ່າງເອົາ. ຂອງເຊິງໆ. ຍ່າງເອົາ ລົດຕິດ ລົດຕິດພີ່ນ້ອງ ລົດຕິດ. ລົດບໍ່ຕິດກໍລົດຕາຍເທົ່ານັ້ນແຫຼະເນາະ.
ป้าน้ำท่วมบ่นี่ น้ำท่วมน้ำท่วม นี่ ฮอดแล้วบ่ อันนี้บ่ นี่ ทาแน่ทาแน่ ทาคอยแน่ ฝนก็สิตกพี่น้อง พาไปหลอก ซื้อผักวะ ฮะ ซื้อผักอะ ย่างนะ150 เพิ่งโลเบิ่งคักๆแน่ โอ้ยปลาตัวบักลืม
ลูกมันไปเก็บไว้แล้ว
ฮอดแล้วบัดนี้ มาเลาะพี่น้องมาเลาะ งานพระสมุทรเจดีย์ โอ้ยฝนก็ลงเม็ดแล้วบัดนี้คัก คักหลาย สิทัดเอาปุ้งเป้านี่แหละ มาฮอดแล้วพี่น้องอ่ะ
เพราะเรามีทีมงานไว้คอยบริการให้กับท่านเป็นอย่างดี ฝากรถเลี้ยวซ้ายได้เลยครับ ฝากรถเลี้ยวซ้ายได้เลย ข้างในรถติดข้างในรถเต็ม
ข้างในรถติดแต่ตรงนี้ฝนลงเม็ด
สบาย เที่ยวให้สนุกหายห่วงเพราะเรามีทีมงานไว้คอยบริการให้กับท่านเป็นอย่างดีฝากรถเลี้ยวซ้ายได้เลยครับ ฝากรถเลี้ยวซ้ายได้เลย ข้างในรถติดข้างในรถเต็ม ฝากรถที่นี่
ไปได้ล่ะ
สะดวกสบาย เที่ยวให้สนุกหายห่วงเพราะเรามีทีมงานไว้คอยบริการให้กับท่านเป็นอย่างดี ฝากรถเลี้ยวซ้ายได้เลยครับฝากรถเลี้ยวซ้ายได้เลย ข้างในรถติดข้างในรถเต็ม ฝากรถที่นี่สะดวกสบาย เที่ยวให้สนุกหายห่วงเพราะเรามีทีมงานไว้คอยบริการ
ไว้ฝนตกแล้วฟ้าวซื้อฟ้าวเมื่อ ถ้าพี่น้องมาฮอดแล้วพี่น้อง บ่เคยมาจักเทีย ใช้เข่านี่ใช้นี่ ฝนกระตกพี่น้องเอ้ย
บ่ทันได้ฮอดนะ
อ้าว ว่าสั่นแล้ว
นี่เหรอมาเนี่ย ก็ไปอีก
ยังบ่ฮอด ไปเลาะพี่น้องมื้อนี้พาไปเลาะพาพี่น้อง พา FC ทุกคนมาเลาะพี่น้อง นี่ สิพาย่างเลาะเบิ่งถนนหนทางเมืองเพิ่นบ้านเพิ่น ถนนหนทางงามพี่น้องเอ้ย ถามคนจะแม่นนั่นฝ่าว อีหยัง พี่น้อง อีหยังอ่ะ อุ้ย พี่น้องโตยังนั่นน่ะ แล่นบ่พี่น้องแล่นแล่นแล่น โอ้ยแล่น โตเบิ่มเลย
มาฮอดแล้วมาฮอดแล้วว่าไงเนี่ย กุ้ง กุ้งมันจะแซ่บ มาฮอดแล้วจ้าพี่น้อง งานพระสมุทรเจดีย์นะ คนหลายหลายพี่น้องเลย ตัวละ69เสือตัวละ69 2ตัว120พี่น้อง ไปยังรอก่อนรอก่อนใจเย็นลมใจลมลมโอ้ยปลาหมึก เรามาถึงแล้ว
หมาน่ารักมากกระต่าย
เรามีแมสให้บริการนะครับ อยู่ร้านน้ำส้มนะครับ เชิญด้านนี้ได้เลยนะครับ เชิญด้านนี้ได้เลยนะครับ
โอ้นกกระทา
ย่างไฟหอมกรุ่นด้วยกลิ่นกระเทียมพริกไทยซอสปรุงรสและสมุนไพร
เป็นตาแซ่บแท้
กินกับน้ำจิ้มแซ่บๆเนี่ยแหมเข้มข้นมาก
เข้มข้นมาก
แล้วอร่อย
โอ้ยหมู โอ้ย
หมายเลขหนึ่ง หมายเลขหนึ่งไปกันต่อหมายเลขหก หมายเลขหก
เอาอีกเอาอีก
นะเดี๋ยวมองตรวจสอบกันค่ะหมายเลข6หมายเลข1 13และ25 แบบนี้ตัวใหญ่เลือกได้หมดจบรอบจ้ะ
พี่น้อง
รับใหม่มาใหม่แจกตัวใหญ่นะคะเดินตรงเข้ามาค่ะ รับใหม่รับใหม่แจกตัวใหญ่ค่ะที่นั่งค่ะดูนั่งกัน3ใบ40 3ใบ40เชิญนั่ง
บ่ได้ หมดไป60 บาท ได้ใช้เขาอ่ะ50ป้าลูกโป่งฮะลอง
ไปลองหันอื่นไม่ลองหันอื่นไม่มีอะไรฮะ
ใช้ยากระเจ้า ไปเบิ่งดูอยู่ห่านก๋วยเตี๋ยวเอ้ย
ก็สิได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะพี่น้องเพื่อกดกระดิ่งนำก็ดีเนาะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปเนาะสุดท้ายขอกล่าวคำว่าสวัสดี